ฉันชอบแกนะ
ฮะ
แต่ฉันรู้ว่าในใจแกเนี่ยก็มีแต่แบมมาตลอด แกไม่ต้องคิดมากนะเว้ย แล้วแกก็ไม่ต้องรับรักฉันตอบกลับหรอก ฉันแค่อยากบอกความในใจแก แล้วฉันขออะไรแกอย่างได้ปะวะ ฉันขอกอดแกสักครั้งหนึ่งได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
Yes!
ฆาตกรรมจำไม่ได้ ดูได้แล้วทุกตอนที่เดียวทางแอป oneD เท่านั้น